สวัสดีครับ พี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังรับพระพรด้วยกันนะครับวันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ ครับหัวข้อบัญญัติแห่งรักให้ความสว่างแก่ชีวิต หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดนะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้ย้ำกับเราว่าพระเจ้าทรงประสงค์ให้ชีวิตของเราไม่ทำบาป แต่เพราะเราเป็นมนุษย์ที่พลาดทำบาปได้บ่อยๆแต่ในเวลาที่เราพลาดครับ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ช่วยของเราในการทูลขอการอภัยจากพระบิดา โดยพระเยซูทรงสละพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเราเพื่อยับยั้งความพินาศในนรกของเราและของคนทั้งโลกครับ ด้วยความเที่ยงธรรมของพระองค์นั่นเองคนที่ประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้าจะเกิดความมั่นใจได้ว่า หนึ่ง เรารู้จักพระองค์ สอง ความรักของพระเจ้าก็บริบูรณ์อยู่ในเราอย่างแท้จริงและเพราะเหตุนี้แหละเราจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระเจ้าเป็นประการที่สามนะครับดังนั้นคนที่กล่าวว่าตนอยู่ในพระองค์ผู้นั้นก็ควรดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์ น่าอัศจรรย์นะครับพี่น้อง เพราะพระเจ้าไม่ได้วัดความประพฤติของเราว่าชอบธรรมมากน้อยเพียงใดในการที่จะพิพากษาเราครับว่าเราควรจะได้เป็นสิทธิ์ได้ได้มีสิทธิ์เป็นบุตรของพระเจ้าหรือไม่ได้มีสิทธิ์เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระองค์หรือไม่แต่พระเยซูคริสต์ทรงยืนยันว่าชีวิตที่ดำเนินในพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้เราทำครับและหากเราทำตามเราจะเกิดความมั่นใจในชีวิตว่าเรารอดแน่ๆดังนั้นตามมาตรฐานนี้คริสเตียนเราจึงควรดำเนินชีวิตเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ครับ พี่น้องครับวันนี้อัครทูตยอห์นให้ความกระจ่างว่าการดำเนินชีวิตของคริสเตียนควรดำเนินไปด้วยความรักตามพระบัญญัติของพระเจ้าเรารับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดขอพี่น้องไตร่ตรองจดจ่อและก็จดจำไว้นะครับให้ได้นะครับหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดครับท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ได้เขียนบัญญัติใหม่ถึงท่านเลยแต่เป็นบัญญัติเก่าซึ่งท่านเคยมีอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกบัญญัติเก่านั้นคือคำซึ่งท่านได้ยินมาแล้วอีกในหนึ่งก็กล่าวได้ว่าข้าพเจ้าเขียนบัญญัติใหม่ถึงพวกท่านซึ่งเป็นความจริงทั้งในพระองค์และในท่าน เพราะว่าความมืดนั้นกำลังผ่านพ้นไปและความสว่างแท้กำลังส่องอยู่แล้วผู้ที่กล่าวว่าตนอยู่ในความสว่างขณะที่ยังเกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็ยังอยู่ในความมืดครับ มืดครับผู้ที่รักพี่น้องของตนก็อยู่ในความสว่างและในตัวเขา นั้นไม่มีอะไรทำให้สะดุด แต่ผู้ที่เกลียดชังพี่น้องของตนก็อยู่ในความมืดและเดินในความมืดและไม่รู้ว่าตนกำลังไปไหนเพราะว่าความมืดทำให้ตาของเขาบอดไปเสียแล้ว พี่น้องครับผมขอทวนพระคำที่ผมอ่านไปนะครับ ท่านที่รักข้าพเจ้าไม่ได้เขียนบัญญัติใหม่ถึงท่านเลยแต่เป็นสิ่งเก่าที่ท่านเคยมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกคือท่านได้ยินมาแล้วหรืออีกนัยหนึ่งอาจพูดได้ว่าข้าพเจ้าเขียนบัญญัติใหม่ถึงท่านซึ่งนี่เป็นความจริงทั้งในพระองค์และในท่านเพราะความมืดกำลังจะผ่านพ้นไปและความสว่างแท้กำลังส่องอยู่แล้วดังนั้นคนที่กล่าวว่าตนอยู่ในความสว่างขณะที่ยังเกลียดชังพี่น้องก็แสดงว่าเขายังอยู่ในความมืดและคนที่รักพี่น้องก็อยู่ในความสว่างในตัวเขาไม่มีอะไรทำให้สะดุดแต่คนที่เกลียดชังพี่น้องของตนก็อยู่ในความมืดและเดินในความมืดและไม่รู้ว่าตนกำลังไปไหนเพราะว่าความมืดทำให้ตาของเขาบอดไปเสียแล้ว พี่น้องครับ พี่น้องเคยเล่นเกมที่ให้เราปิดตาแล้วเดินจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายข้างหน้าระยะไม่ได้ไกลหรอกครับประมาณ ห้าถึงหก เมตรโดยวางสิ่งของระเกะระกะไว้ข้างหน้าเราไหมครับ เวลาเราได้ลองเดินสำรวจทางเดินโดยไม่ยังไม่ปิดตานะครับเราก็คงเดินได้ง่ายๆและก็เราจะไม่สะดุดเลยแต่เมื่อปิดตาความมั่นใจในการเดินจะเหลือศูนย์เลยครับเราจะรู้สึกว่าเราสะดุดแน่ๆและอาจบาดเจ็บได้นะครับชีวิตที่เดินในความรักก็เหมือนตอนเรายังไม่ปิดตาแต่เมื่อเกลียดชังเราจะเดินเหมือนคนตาบอดครับ พี่น้องครับท่านอัครทูตยอห์นได้เขียนคำตักเตือนด้วยเริ่มต้นยืนยันกับคริสตชนว่าพวกเขาเป็นที่รักของท่าน หลายครั้งครับเวลาเราอบรมหรือเตือนสอนใครในบทเรียนที่ผิดพลาดได้ง่ายเราอาจจะใช้ภาษาที่แรงแต่อัครทูตยอห์นยืนยันด้วยความรักในการเตือนสอนของท่านไม่ง่ายครับที่เราจะพูดความจริงด้วยใจรักนะครับด้วยความรักแต่นั่นเป็นวิถีที่สวยงามที่เราจะพบในวันนี้และให้เรานำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ บัญญัติรักนี้ไม่ได้หมาย ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องเก่าที่เราเคยมีอยู่ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ท่านยอห์นบอกไว้อย่างนั้นมันเก่าเพราะท่านเคยได้ยินมาแล้ว คำว่ามีอยู่และเคยได้ยินช่วยให้เรารู้ครับว่ามันเก่าไม่ใช่เพราะกาลเวลาที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตั้ง สองสาม พันปีนะครับนะแต่เก่าเพราะเราเคยมีประสบการณ์นี้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเคยเรียนรู้มาแล้วเมื่อกล่าวถึงบัญญัติรักนั้นทำให้ผมคิดถึงยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ถึงสามสิบห้านะครับว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านนะครับคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้นถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเราพระองค์พระเยซูเจ้าทรง ตรัสไว้นะครับท่านยอห์นบันทึกคำเหล่านี้ไว้และบอกว่าความรักนี้เริ่มเรียนมาจากพระเยซูทรงรักเราก่อน และให้เราเรียนรู้แล้วก็รักกันและกัน โลกจะรู้ครับว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับให้ความรักกันและกันนี้มันหนักแน่นในทุกอนูของหัวใจของเราครับ เพราะนี่เป็นหัวใจหนึ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและก็รักซึ่งกันและกันต่อไปนะครับพระเยซูบอกเราว่านี่เป็นบัญญัติใหม่ที่พระเยซูให้เราที่จริงคำสั่งให้รักกันและกันก็เหมือนคำสั่งในเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบแปดซึ่งโมเสสบันทึกไว้นะครับ ว่าแต่จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแสดงว่ามีอยู่แล้วเอ๊ะแล้วทำไมพระเยซูจึงบอกว่ามันเป็นบัญญัติใหม่ศาสนาจารย์วิลเลียมบาร์เคลย์นะครับให้มุมมองที่น่าคิดครับคือใหม่เพราะรักแบบพระเยซูคริสต์คือรักจนสละชีวิตให้เราได้เช่นเดียวกับเวลาที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะครับที่เราเคยกินมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งมันเป็นของใหม่ทันทีครับเมื่อเราได้ไปกินโดยฝีมือของยอดเชฟที่ทำได้อร่อยที่สุด สูตรอะไรนะที่ทำให้มันแตกต่างจากคนอื่นก็สูตรของเชฟท่านนี้ไงล่ะ เช่นกันครับมันใหม่เพราะเราไม่เคยทำได้ที่จะรักจนสุดหัวใจต่อคนอื่นแต่มันใหม่ในวิถีชีวิตของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ทำให้เราได้เห็นครับว่าพระองค์ทรงรักแบบนั้นได้นี่ทำให้เราต้องเรียนรู้รักแบบพระองค์ให้ได้มันเลยใหม่นะครับทั้งทั้งที่มันเคยรู้มาแล้วว่าให้รักแม้แต่ศัตรูแต่พระเยซูคริสต์เจ้ามาสำแดงให้เราเห็นความจริงครับบนไม้กางเขนว่ารักคนที่ไม่น่ารักรักคนที่ไม่ชอบเรารักคนที่ทำให้เราเจ็บจนร้องขอพระเจ้ายกโทษคนที่จับพระองค์ไปตรึงกางเขนนั้นมันมีความหมายมากรับแบบนี้หมายความว่าอะไรครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ดังนั้นข้อแปดจึงบอกเราว่าอีกในหนึ่งก็กล่าวได้ว่าข้าพเจ้าเขียนบัญญัติใหม่ถึงพวกท่านซึ่งเป็นความจริงทั้งในพระองค์และในท่าน คือมันจะเป็นบัญญัติใหม่เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักเราได้จริงๆ และทรงเรียกร้องให้เรารักคนอื่นได้อย่างพระองค์ทรงทำ มันจนมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอาเมนขอบคุณพระเจ้าไหมครับพี่น้องครับพระเยซูไม่ได้ลังเลว่ามันจะเกิดในชีวิตของเราไม่ได้ ยอห์นเองก็ไม่ <coughs> ก็พบครับว่ามันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของท่านท่านยอห์นนั้นตอนที่เป็นสาวกนะครับนะก็เคยขอพระเยซูให้ขอไฟ ให้พวกเขาขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาชาวบ้านที่หมู่บ้านหนึ่งในสมาเรียที่รู้ว่าพระเยซูจะไปเยี่ยมที่หมู่บ้านนั้นแต่พวกเขาไม่ยอมต้อนรับพระองค์แต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงห้ามไว้โอ้โหท่านใจร้อนมากทีเดียวนะครับเวลานี้ท่านได้เรียนรู้ที่จะรักแบบพระเยซูคริสต์แล้วและเชื่อว่าเราเองก็จะรักได้จริงเช่นเดียวกันอัครทูตยอห์นให้เหตุผลว่าเพราะว่าความมืดนั้นกำลังจะผ่านพ้นไปและความสว่างแท้กำลังส่องอยู่แล้วในที่สุดครับความสว่างก็จะเป็นฝ่ายชนะความมืดได้ดังนั้นในข้อเก้าที่ คนที่พูดว่าตนอยู่ในความสว่างขณะที่ยังเกลียดชังพี่น้องของตนคนนั้นก็ยังอยู่ในความมืดมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะบอกว่าเรารักคนอื่นขณะที่เรายัง เกลียดชังเขาเรายังอยู่ในความมืดครับข้อสิบถึงข้อสิบเอ็ดท่านจึงสรุปชัดเจนว่าคนที่รักพี่น้องก็อยู่ในความสว่างและเขาจะไม่สะดุดแต่คนที่เกลียดชังก็ยังอยู่ในความมืดเดินในความมืดเขาจะไม่รู้ว่าตนจะไปทางไหนเพราะความเกลียดชังมันทำให้เขาตาบอดครับ ผมรู้สึกบทเรียนนี้แรงมากมันแทงใจเราใช่ไหมครับเพราะเราพบว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้แบบนี้เลยและยังไม่ได้มีชีวิตแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นให้เราก้าวไปให้ถึงครับให้เราร้องขอพระเจ้าจริงจังและให้เราได้เรียนรู้ให้รักคนที่ไม่น่ารักได้พระเจ้าจะอนุญาตให้เราเจอคนไม่น่ารักและเรียนรู้จากประสบการณ์จริงโดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นครูฝึกเราครับจนในที่สุดเราจะรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงและความรักนี้ครับเป็นสิ่งที่เรียนกันตลอดชีวิตครับอย่ากลัวที่จะเรียนรู้นะครับผมมีสองคำถาม พระคำให้ชีวิตของวันจันทร์ที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันยี่สิบนะครับหัวข้อบัญญัติแห่งรักให้ความสว่างแก่ชีวิตหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อเจ็ดถึงข้อสิบเอ็ดครับคำถามแรกครับคุณเคยได้รับความรักแบบพระคริสต์จากใครไหม อาจไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เท่าที่คุณรู้สึกว่ามันมากที่สุดเท่าที่คุณจะนึกถึงได้เวลานั้นเองคุณเรียนรู้ที่จะรักพี่น้องอย่างไรบ้างขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีคนที่แสดงความรักต่อเราแบบนี้นะครับประการที่สองครับ หากให้คุณแสดงความรักต่อคนที่คุณเกลียดชังน้อยที่สุดนะครับเท่าที่คุณนึกได้นะครับนะถ้าเกลียดชังมากที่สุดนี่เราคงจะไปฝึกยากนะครับแต่เอาน้อยที่สุดครับคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรและทำอย่างไรขอเชียร์ให้คุณเริ่มลงมือทำในสัปดาห์นี้เลยนะครับแล้วจะพบสิ่งดีแน่นอนครับเราเล่าประสบการณ์อันน่าสนใจของคุณมาสู่กันฟังนะครับอย่าเอ่ยชื่อคนหรือคริสตจักรนะครับอธิษฐาน ด้วยกันครับ โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นความรักและพระองค์ทรงรักเราก่อนเราจึงเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นต่อไปขอบคุณที่พระองค์ทรงสั่งเราให้รักกันและกันพระองค์ทรงมั่นใจว่าเราจะทำได้พระองค์ทรงเป็น บัญญัติใหม่ให้เราได้เห็นความรักที่ไม่เหมือนเดิมความรักที่มนุษย์รักกันและกันนั้นมันไม่ใหญ่เท่าพระเจ้ารักเราและองค์พระเยซูคริสต์เจ้ารักเราเพราะพระองค์นั้นทรงรักคนที่เกลียดชังพระองค์คนที่จับพระองค์ไปตรึงบนไม้กางเขนและพระองค์ได้ทรงสำแดงความรักจนร้องขอต่อพระบิดาให้ยกโทษคนเหล่านี้เพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรลงไปโอพระบิดาเจ้าข้าขอสอนและฝึกเราที่เราจะเดินในความสว่างคือความรักและก็เอาจริงเอาจังกับการดำเนินชีวิตแบบนี้และไม่อยู่ในความมืดคือเกลียดชังคนอื่นขอพระเจ้าทรงโปรดสอนและฝึกชีวิตของเราด้วยให้เราได้ดำเนินชีวิตแบบที่จะรักคนอื่นได้อย่างแท้จริงเหมือนที่พระองค์ได้ทรงรักเราจะได้เป็น คนที่เลียนแบบชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์เราทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ลังเลเลยที่จะเชื่อว่าเราจะเรียนรู้ความรักแบบนี้ได้ ยอห์นเองก็มีประสบการณ์ครับท่านเรียนรู้แล้วแล้วก็ไม่ลังเลจะบอกเราครับว่าเราสามารถเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้ให้เรากล้าหาญครับที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ด้วยกันเพราะนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ยืนยันกับเราครับว่าให้เรารักกันและกันเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เราครับว่าเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ